สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ เป็นวันแรงงาน วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ แรงงานทุกท่านคงจะได้หยุด แต่ผมคงไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่าทำงานอยู่ที่บ้านครับ ถ่ายทอดสดขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้ารีวิวไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งครับ เป็นมีดโบวี่นะครับ อันนี้มีท่านคุณยศพันธ์วิไลโรจน์ครับตำบลวังกระโจมนะครับอำเภอเมืองนครนายกนะครับ สั่งมานะครับ ท่านก็มาสั่งเพิ่มอีกเล่มหนึ่งนะครับโบวี่รุ่นเล็กนะครับ มีโอกาสรีวิวก่อนส่งท่านวันนี้เลยนะครับ โบวี่ครับ โบวี่ขัดขาวนะครับ อันนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ อันนี้รีวิวไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ ยาว 10 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้วครึ่ง ท้องกว้าง 2 นิ้วครึ่งนะครับ ครับด้ามไม้พยุงนะครับ คุณยศพันธ์วิไลโรจน์นะครับตำบลวังกระโจมครับอำเภอเมืองนครนายกนะครับ สันจะหนา 6 มิลข้างหลังจะเป็นฟันเลื่อยนะครับ สินค้าพร้อมเดินทางไปนครนายกแล้วครับในรอบบ่าย อันนี้รุ่นเล็กนะครับ ด้ามไม้พยุงเช่นกันครับ พกพาเดินป่านะครับวิไลโรจน์ครับ คุณยศพันธ์วิไลโรจน์ครับตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกครับ สินค้าท่านเรียบร้อยครับ ท่านสั่งมาเพิ่มหนึ่งเล่มนะครับ ยาว 7 นิ้วนะครับผม 7 นิ้ว พร้อมเดินทางครับ ขอบคุณครับ